ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ เรียกได้ว่า นะ หิวข้าว กู้ด้วยเหรอ เขาขอนะนี่นะเขาขอนะ นี่จบแล้วนะ3เพลงหมดแล้วนะเนี่ยนะรีบกลับบ้านเลยนะครับเนี่ย เรียกว่างานนี้คุ้มแล้วนะครับ นะ โอ้มีแต่ของนี่เราไปเก็บดีกว่า ฝากไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับนะขออนุญาต ดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ ยังไม่ดื่ม ยังไม่ดื่มนะฮะ ต้องรอคิวดื่มก่อนนะฮะ ไม่กินนะไม่แบบไม่กล้ากินเลยพูดเลยนะครับ พี่หนูเอาไมค์เข้าได้ ได้นะขึ้นเลยนะ เดี๋ยวดูไม่ดีนะฮะ ดูดียัง โอเคนะฮะ ต่อไปเนี้ยเนี่ย จะมีแต่เพลงเร็วแล้วนะครับเต้นกันได้หรือเปล่าอ่ะ แต่วันนี้อากาศร้อนนะเต้นได้หรอ ได้จริงนะ ด้านนี้ได้ไหม ด้านนี้ได้ไหมฮะ ได้นะทุกคนโอเคนะครับ คนมันฮอตลำวงชี เราไปเพิ่มจังหวะกับเพลงนี้ดีกว่านะครับเป็นเพลงสนุกๆนะครับของผู้ชายที่หน้าตาหน้าคล้ายนี่เองนะฮะ เรียกได้ว่า คานตามก้นกันมาเลยนะครับ ฮะ ไม่ใช่พี่โตโน่ อันนั้น สำหรับพี่โตโน่เขาไม่ได้เรียกว่าคานตามกันมา เขาเรียกว่า หน้าตาไม่คล้ายกันแต่มีความสัมพันธ์อย่างอื่นนะ อะไร ความหมายคือหน้าตาไม่ได้คล้ายกันแต่ว่ามีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกันนะฮะ พวกเราก็เลยเชื่อมโยงกันได้อะไรประมาณนี้ นะฮะ แม่ นะฮะที่ได้กันอยู่ทีเดียวนะฮะ แต่เพลงของคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหน้าตาเขาเป็นรองริทอยู่นะครับ เดี๋ยวโอ้โหนี่รู้เหรอว่าเพลงใครเนี่ย ฮะ รู้ได้ไงฮะ ผมเห็นคิว ไม่ นะโอเคนะครับถ้างั้นเราไปร้องเพลงของผู้ชายคนนี้กันครับ ให้รักมันโตในใจครับ อะไรครับยกมือหน่อยเร็ว
แอบมองทุกวันแอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บเอาไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่ทั้งหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยรู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเข้าไปในมือ รู้ใจมีแต่เธอเป็นพื้นที่สี่ของหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยรู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ